กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง ฮ่าโธ่ บ่ได้มาตั้งโดนตั้งนานพี่น้องฮะก็สิได้มา มาบ้านนี้เขาเจ้าสร้างอันนี้ใหม่เลย อันนี้คือพระธาตุโผ่นเด้อพี่น้อง เกิบก็บ่ใส่ ลืมหมดเกิบ เกิบก็ลืมดึงขาโสงลงให้แหน่ อย่าดอกบ่พอสิได้ย่างดอก หน้ากะแตก ปะเข้าไปทางใน มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่พี่น้องขึ้นมาก็เลยพากันแวะมาทำบุญพี่น้องเราสิมาซื้อ ชุดขันหมากเบงแล้วก็ พวกธูปพวกเทียน
ยอทองคำเหลืองนำไปคุมไปครอบไปปกปักรักษาครอบครัวเฮือนสร้างเงินงานพาหนะและหน้าที่การงานอยู่ทางสหรัฐอเมริกาก็คือกันเนาะทางพี่น้องเมืองอุทุมพรก็คือกันท่านไปแล้วก็ไหลขึ้นคือเก่านั่นแหละท่านเมื่อเช้าไว้ในเช้าเมื่อแรงอายุที่อายุวันนาสุขาภาระมันที่ประเทศสาธุ
ปะ โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเขาเจ้ามาแต่อั่น เขาเจ้ามาแต่เมืองนอกพู้นพี่น้องเขาเจ้าก็มา พระธาตุโผ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็โด่งดังมาหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง คนศรัทธาคนนิยม เพิ่นศักดิ์สิทธิ์หั้นนะพี่น้อง ผู้คนหลายหน้าหลายตาหลายบ้านหลายเมืองหลายแขวงก็แม่นเนาะพี่น้อง ทั่วสารทิศเนาะ เพิ่นสิมากราบขอพร แต่มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่เด้พี่น้อง โอ้โอ้ตกแล้ว พุ่นละพี่น้องเราก็สิขึ้น สิขึ้นกราบขึ้นบูชาพี่น้องปะไปห่มพู้นปะ พู้นไปยืนอยู่ห่มพู้น ทางนี้ก็สิเป็นบ่อนเขาเจ้า มาบะมาบนหั้นเด้พี่น้องอันนี้ เออๆบ่อนเขาเจ้ามาบะมาพี่ซัง ฝ่ายขอพรต่างหากฝ่ายบะต่างหาก มาพี่ก่อนเฮ้ยขอมัดแพก่อน อันนี้สิเป็นพระธาตุโผ่นเนาะพี่น้องพระธาตุอิงฮังก็ต่างหากพี่น้อง คนละบ่อนกันเนาะ ก็สิมีคนทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ก็สิ มีทุกมื้อเพราะเขาเจ้าไหว้เวียนมาขอพรมาไหว้พระบูชาเนาะ แต่ว่าตอนงานบุญสามมื้อสามคืนน่ะจนสิบ่จนสิย่างฮอดบ่ได้พู้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปจุดธูปจุดเทียนก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็สิขึ้นไปไหว้ แล้วก็สิมาเปลี่ยนให้บ่าวใจไปไหว้ต่อเพราะว่าบ่ได้เอายูกิขึ้นไปเนาะ ให้เพิ่นเล่นท่าอยู่ร่มกับพ่อเพิ่น
มา มา
สาวกินเสือ เมื่อจะสิไปแวะซื้ออั่นยาให้เพิ่น ต้องใส่สิ้นได้พี่น้องขึ้น ถ้าใส่ส้งแล้วเขาเจ้าบ่ให้ขึ้น ถ้าไผมาก็ต้องถือสิ้นมานำ หรือสินุ่งเป็นกระโปรงเป็นหยังก็ได้ เป็นกระโปรงยาว แต่บ่แม่นสั้นเด้พี่น้อง แต่ที่สำ แต่ที่ดีก็ต้องให้ใส่สิ้นเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องทุกคนสิต้องใส่สิ้น ใส่ส้งย่างอยู่ทางนอกได้อยู่เนาะ แต่ว่าเข้ามาทางในมากราบเพิ่นต้องใส่สิ้นนุ่งผ้าถุงหั้นนะพี่น้อง แบบใดก็ได้เนาะ ขอเพียงเป็นผ้าถุง บ่หาใหม่บ่หางามก็ได้ ปกติเพิ่นสิมีบ่อนให้เช่า แต่ว่า สงสัยตั้งอยู่ข้างทางนั้น บ่อนเช่าผ้าถุงเพิ่น เดี๋ยวอั่นสาวสุยสิขึ้นไป กราบซะก่อนเนาะพี่น้อง แล้วจั่งให้ บ่าวใจขึ้นไปนำหลังพี่น้อง เอาเฮ้ย ทางพี่ ทางพี่ เสียงซี้ทางพี่ เจ้า เราสิไปปล่อยปลาก่อนพี่น้อง
โดยปล่อยปลาให้โชคจ้ะ
ถุงเท่าใดปลาน่ะ
สองห้าพันกีบ
เอี่ยนเด้
เท่ากันจะออกราคาเดียวกัน
เอาสองถุงเนาะ เอาเอี่ยนกับปลาเนาะ เอี่ยนถุงหนึ่งปลาถุงหนึ่ง
เอี่ยนถุงหนึ่งปลาถุงหนึ่งเนาะ
โดย ปล่อยเอี่ยนปล่อยปลาก่อนพี่น้อง เอี่ยนถุงหนึ่งปลาถุงหนึ่งปะ
จะมาปล่อยแต่เขา
ปูก็จะให้ไปปล่อยทางไหนเออเด่นนะบอลทางกะยะนะเห็นละ อืมเด่นปล่อยแล้วมันจะลงไปอยู่นี่เด้
อ๋อเพราะว่า
ปลาน้อย
คัดปลาใหญ่
เออคันปลาใหญ่ลงไปแล้วปลาใหญ่สิกินเขาเจ้าเลยให้ปล่อยอยู่นี่ ปล่อยลงน้องนี่อยู่นี่ อ้าว <laughs> โอ้ย <laughs> สิสิพาสิพากันเมื่อเหรอวะนี่เลือกกลับมา
นั่งมาแต่เฮิง้
โอ
มากันแล้ว มาแต่เฮิงเติมแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ฮักกะมาฮักกะไหว้พระแล้ว
กำลังว่าบ่มีหมู่เลยบ่มีผู้ใดมาเลยนั่งถาแต่เฮิงบ่มีไผมา
<laughs>
แม่เวเป็นหยังได้มาเลยวะ
ลงไปปล่อยปลาเลยเออปล่อยปลากับเอี่ยน
ไป ปล่อยปลาหากันไปซื้อแนวกินหลิน
ไป โอ้ <laughs> เฮ้ยคือจะเอาลูกลงไก่เด้อเฮ้ยอุ้มดีๆได้
ขอบใจหลาย
อืม
แต่อ้ายเพิ่นเป็นตากล้องให้พี่น้องเด้อปล่อยปลาก่อน
<laughs>
ปลากับเปลี่ยนบ่
แล้วเราสิปล่อยเอียนก็ได้จะปล่อยปลา
คันมาคันลูกชายมาเขาก็ปล่อยตลอดเฮา
ว่า
ลูกชายมาขีนบ่ได้จักดีแหล้ว <laughs> มาที่ก็ปล่อยที
บ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่อยแต่เฮิงบ่ได้มาแต่เฮิงเลยได้
บ่ ไปโรงเรียนบ่ได้มานำ ไปเห็นคลิปแม่แล้วก็ให้แม่แล้ว <laughs> มาบ่เตือนเนาะ
อ่าก็เขาจะนะ ปลาใหญ่เนี่ย
อืมใครจะต้องเพิ่นเฮ็ดผู้เอาไว้ละปลาใหญ่
เออ
ก็จะยันปลาใหญ่เขามากินนั่นแหละ
อืม
ไป
เลี้ยงปลาใหญ่ปลาบ่ใหญ่ใหญ่
หาไปยาว
ไป
ไป
อืม
แต่ตากล้องค่ะขนาดพี่น้องเลย
เลยตั้งกล้อง
ขอบใจได้
เมื่อหรือว่าพอกัน
มาสองคนนี้
อืมมาเท่านี้แหละจะมาซื้อยาให้อีร้อยก็เลยคือพ่ออ้าวมื้อนี้วันชิ้นใหญ่ไปบ้านโพ้นเลย
คิดไปจากสิเมื่อ ยัง
โหลดอัน
มีโลเฮาโหลดคลิป
ยังบ่ทันได้โหลดซ้ำนะ
ถ้าเมื่อทางน่ะสัญญาณมันสินะ
อืม
มันสัญญาณรุดแน่
สิมาซื้อยาดีไอให้เพิ่นมาก็เลยห่วย
กันนั่นแหละมีแต่ผู้เป็นหวัดเป็นไอยังวะ
ไปบ้านโพ้นเลยว่ะ
ประเทศไทยกันเมื่อคืนนี่ ไปตื่นมาเป็นหวัดอยู่
เล็กน้อยมีแต่ผู้เป็นหวัดเป็นไอ
กินน้ำมาหน้าเธอ
โคตรใหญ่อยู่ได้นั่น
ไออยู่เบิดคืน
ไม่ไม่หาหมองนั่งเลยไหม
ที่จะปวดหัวอยู่
บ่บ่มีแนวเกลือปลานางเลยปลาขืนเต็มอยู่ข้างๆ
เฮ้ย
อืม
เขาจะบ่ได้มาขายเนาะ
จะซื้อขนมมาขนม
มันกับป๊อปคอร์น
เอามาติดให้มันกินหลิน
อืม
หัวอาหารเจ้าใครเจ้าหอยเกลือไปจักมันนั่น
ซื่อๆเนี่ยแหละ บ่น้ำมันดรอปแล้วจะบ่ให้เกลือ
น้ำมันดอกแห้ง
อืม
มือหน้าจนเขียว
น้ำมันดำแห้ง
ป้านี่คือสิบ่ให้เว้าเฮาว่ะ
โอ้ปลาดุกมันตัวใหญ่
โอ้ย สำขา
บ่
กว่านะสำกระโตอีนาง
โอ้ย
มันขึ้นมาแต่ว่าเขาจะเอา
อ่ะ
ทั้งทั้งพื้นนะเขาเจ้าปูซีปูซีเมนต์นำแม่นบ่
ขึ้น
ปู ปูอะไร
พูดบ่อนวะใช่ไหม
คือว่าปูได้
บ่
ปูใด
เออ
เออแต่ขอ
มันก็สิถ้าแรกขี้ดินก็สิทมแน่หั่นแหละ
เออ
มันหลายปีแล้วเด้ปูเบิดแต่กี้อะ
ปลาอยู่นี่ ปลาอยู่ในน้องจักแม่นไปจักตัน
ลายเลยแต่หัวจุ่มๆมีตัวใหญ่ๆ
มันโตหนึ่งระดับสามโลสี่โลเนาะปลาดุก
อืม
คือสิไล่กินกันก็บ่ให้เว้าเนาะ
อือ
อืม
ที่ซุมเฮาปล่อยลงแต่เก่านะเขาเจ้าบ่ได้อ้อมไว้มื้อนี้นะสวบกับกับ
ตัวใหญ่คือตัวร้อย ตายเบิด เด้อแบบปลาที่เหงาในแห้งโอ้ย
เออ
เป็นเสียง
หากก็ตัวรอดออกไปก็สิมีอยู่แต่นางมันห่าง ออกไปก็เซ็ตคือเก่านะ
เออก็อย่างมันตอนตอนแรกๆเนี่ยเฮาลงไปมันยังบ่ได้แข็งแรงหั้นเด้
<laughs>
มันไปบ่ไหวสินะ อันนี้คือเขาเจ้าขังไว้ย้อนอยากให้มันนั่น ให้มันแข็งแรงจักหน่อยแล้วมันหลอดออกก็อย่างมัน
แม่น
ว้าไผคือมาดังแต่ลูกของ
<coughs> จักเฮารูปบ่เคยดังจักเทื่อ
รูปและของ ดังอยู่ในเฮานะ
หือบ่ดังเฮานะ
นะ
รูปยามใดก็ดัง
ลูก มายามใดก็ลูก
ทางเมื่อนั้นยังบ่ได้รูปมื้อนี้นะ
มาลูกตลอดเลย
บ่ดังไงนะรูปอยู่ไสก็บ่ดัง
สิเมื่อเลยบ่นี่
จักหน่อยว่าสิเข้าเมือแล้วก็สิเลยเข้าปากซ่องเลยว่ะ
โค้งไปทางนั้นเลย
<laughs>
บ้านนี่ก็ไปปากซ่อง
โอ
ไปแล้ว
้
เลิกจากงานอาจารย์ก็นอนอยู่แล้วบ่แล้วตื่นมาแล้วก็ไปปากซ่อง
ปากซอง
งานติดๆเลย
อันน่ะไปเวียกใหม่ มื้อนี้ว่าง เบิดแล้วเบิดเบิดเดือนนี่ก็
เดือนสองหมดแล้ว
เดือนหน้าพุ่นละบัดนี้
อืม
ปีหน้า
ไปต่อยอดต่อก่อนพี่น้องเอ้ย นางเว้าก็เอื้อยเพิ่นเฮิงเติบ
ตาตายเสียไป
นางกินเสือ สิพากัน ฮะ เออผู้ใดก็จะซื้อรถใหม่ก็จะเอามาให้เจิมน่ะนี่ดูเรียนกันรับเสิร์ฟอยู่
ไปค้าไปขายที่เขาได้
เฮาสิมาต่อยอดอยู่นี่พี่น้อง
แค่ผู้ใดศรัทธา เชื่อบูชาโมทนาน้ำชื่นชมดอมเจ้าถึงแห่งหอกนิพพานเบื้องเบื้องกระเสริมแต่ว่าวิบากเบื้องที่พ่อยภาคคนหักไปคนทางห่างกันข้าวหน่อยภายหลังคงโง่ขึ้นมาจวบกันแล้วเพิ่นว่าเป็นน้ำเรื่องกันนี่พอตังยังเด้อเอาสิได้
เฮ้ยถ่ายดู จับเด้อ
สิได้ห่างกันหน่อยนึง สุดท้ายก็กลับขึ้นมานะครับ กันที่หนึ่งนี่โอ้ยกันดีได้นี่เนาะไปเอาบังอ่อนพุทธดีนั่งนาดนอกปราสาทอยู่สวงสวรรค์อินทปันพระพรสิบอย่างแล้วจึงทางลงเกิดเมืองคนบุญกุศลของงามมีมากงามทุกโสภาพทุกส่วนกายาสมอินทประท่านพรทุกอย่างไผหากสร้างจกได้บูชาวาสนา
อืม
จกได้บูชาแน่ไผหากสร้าง จกได้บูชาโอ้ยผู้พิมพ์นี่ก็ได้เนาะวาสนาของเจ้าสูงส่งเหมือนอนงพุทธดีทุกอย่างเด้อดีๆเด้อ ผู้พิมพ์มาพิมพ์ผิด อาตมา แปลน้ำพอท่านเนาะ <laughs> เอากันที่สื่อสารกันนครตอนไผ่มีหลายเหลืออ่านพระเวทใดผ่านพ้นเวียนหายทุกประการจนได้กับเตาบ้านของราชสมบัติเป็นกษัตริย์ทองคำนางปองเป็นเจ้าในกรุงกวงประเทศไทยนครเรศกรุงเทพเท่าขอเพิ่งสมภารจงใจหอมเพิ่งบุญจองเจ้าไผบูชากันนี่เป็นที่เพิ่งพอใจได้น้อเพิ่นว่าสัตตุมานบ่มีมากไก่พวกไผผิดกองมองใจตั้งแต่ก่อนพ้นพันได้โดยดามดังประสงค์ได้ยอมเด้อดีๆ เอาหลังจากเสียงสิ้นแล้วเพิ่นก็มาต่อยอดอีกเนาะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ร่วมกับพี่น้องชาวถัดพลเฮาก็มีชื่อว่าแม่ออก แม่ออกสุยบ้านนาโมงเมืองสองคอนมีปัจจัย เมืองไซภูทองเฮานี่เนาะมีปัจจัยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทท่านไปแล้วก็ขอให้เป็นท่านแก้วท่านสิบสิบประการนะโยมเด้อ ท่านไปแล้วก็ไหลขึ้นคือเก่าท่านมือเศร้าให้ไหลเข่ามือแรงเงินไหลน้องท่องไหลมาปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีแต่อายุวันนาสุขาภาลามันยืนมันยืนสาธุ
ไปพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิออกเมื่อแล้วสิได้ลาคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องสบายดีจ้าทุกคน